สวัสดีค่ะ เจ้าของช่องกลับมาแล้วนะคะ ขออภัยด้วยไม่ได้อัปโหลดคลิปนานเลยค่ะ วันนี้กลับมาแล้วพร้อมกันพาไปเที่ยวที่ออสเตรเลียไปเที่ยวที่บ่อน้ำร้อนนะคะ Burren Junction นะคะ ที่นิวเซาท์เวลส์ค่ะ จริงๆ คือไม่ได้เป็นการตั้งใจไปเที่ยว แต่ว่าเป็นการติดสอยห้อยตามแฟนมาทำงานที่นาราไบค่ะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ เป็นเขตเมืองเล็กๆค่ะ ที่ออกจากนิวคาสเซิลประมาณ 5 ชั่วโมงด้วยกันมาทำงานที่นี่ 1 คืนนะคะ ก็เลยติดตามมาด้วยนะคะ แล้วเพื่อแบบไม่ให้เป็นการเสียเวลาเสียเที่ยวแฟนแกก็เลยพาไปเที่ยวที่บ่อน้ำร้อนนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เป็นหน้าหนาว คืออากาศหนาวจริงๆค่ะที่นี่หน้าหนาวนะคะ แกก็เลยแบบพาไปแช่น้ำอุ่น แช่น้ำร้อนที่ Burren Junction นะคะ ที่นั่นจะห่างจากตัวนาราไบประมาณอีก 1 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งค่อนข้างไกลเหมือนกันค่ะ วันนี้ก็เลยเอาเก็บบรรยากาศในตัวเมืองนาราไบมาฝากจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ ค่อนข้างเงียบสงบค่ะ เดี๋ยวเราผ่านจากตรงนี้ไปก็จะแบบไปเข้าที่โรงแรมก่อนนะคะ เข้าไปที่โรงแรมเพื่อไปเช็คอิน เพื่อไปเก็บของก่อนค่ะ ตอนบ่ายเราก็จะออกไปที่บ่อน้ำร้อนนะคะ อันนี้บรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็จะมีแบบเป็นใบไม้สีเหลืองสีส้มสีแดงอะไรประมาณนี้ คือที่นี่สวยเลยค่ะ ใครที่แบบชอบแบบความแบบเงียบสงบนะคะ แนะนำที่นาราไบเลยนะ แล้วนี่ถึงโรงแรมเรียบร้อยแล้วค่ะ จะเป็นโรงแรมเล็กๆนะคะ ส่วนใหญ่โรงแรมที่นี่เขาก็จะแบบเป็นโรงแรมแบบชั้นเดียวแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยจะเป็นเหมือนเส้นทางผ่านของนักเดินทางค่ะนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะมีรถมาแล้วก็แบบจอดแวะข้างทางอะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือถึงโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเก็บข้าวของเสร็จนะคะ เราก็จะออกไปที่บ่อน้ำร้อนกันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกลางคืนแฟนก็ต้องไปทำงานอีกนั่นเองนะคะ อันนี้คือออกมาแล้วนะคะ ระหว่างทางก็จะเป็นแบบเป็นป่าเป็นสวนแบบนี้เลยค่ะ คือที่นี่ถ้าเห็นริมถนนนะคะขาวๆตรงนั้นคือไม่ใช่หิมะ ไม่ใช่หิมะนะคะ มันจะเป็นเหมือนฝ้ายเศษฝ้ายค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาทำเป็นไร่ฝ้ายนะคะ เวลาเขาขนส่งอะค่ะ ขนส่งด้วยรถ10ล้อ มันก็จะมีเศษฝ้ายปลิวไปตามข้างถนนแบบนี้เลย ซึ่งมามองตอนแรกก็อุ๊ย ที่นี่เขามีหิมะหรออะไรประมาณนี้ ทั้งที่แบบอากาศแบบไม่ได้ติดลบอะไรขนาดนั้น มองไปดีๆ แฟนก็เลยบอกว่าไม่ใช่ มันคือฝ้าย เพราะว่าที่นี่เขาปลูกฝ้ายเห็นไหมคะ อันขาวๆแบบนี้คือเป็นฝ้ายทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วสองข้างทางก็จะเป็นไร่ฝ้ายแบบนี้นะคะ ก็ทำเป็นอุตสาหกรรมเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็จะมีเป็นแบบเหมือนโรงงาน มีโรงงานทำฝ้ายด้วย นี่เห็นใช่ไหมคะ อันนี้คือเป็นที่แบบเหมือนโกดัง เป็นไร่ฝ้ายอะค่ะ เป็นโรงงานที่ทำฝ้ายที่แบบเก็บฝ้ายนั่นเองนะคะ อันนี้คือเป็นโรงงานใหญ่ที่นี่เลยค่ะ เรานั่งจากตรงนี้ไปนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ 1 ชั่วโมงนะคะ กับบรรยากาศแบบนี้เลย เห็นสีขาวๆนั่นคือต้นฝ้ายนะคะ คือต้นฝ้าย ฝ้ายก็คือแบบเป็นปุยคอตตอนนั่นเองนะคะ นี่คือมาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ บริเวณนี้นะคะ เรียกว่า Burren Junction ค่ะ เป็นบริเวณเป็นจุดแคมปิ้งนะคะ จุดแคมปิ้ง 1 จุดค่ะ ก็คือจะมีเป็นเขื่อน มีเป็นเขื่อนหนึ่งด้าน อีกด้านหนึ่งจะเป็นบ่อน้ำร้อน เป็นบ่อน้ำร้อนตามธรรมชาตินะคะ ไม่ได้มีการแบบ แต่งเติมอะไรเลย เป็นบ่อน้ำร้อนตามธรรมชาติค่ะ และบริเวณเนี้ย บริเวณใกล้เคียงก็จะมีอีกประมาณ 2-3 จุดด้วยกันที่เป็นบ่อน้ำร้อนแบบนี้นะคะ คือฟรีนะคะ ตรงนี้เข้าฟรีค่ะ แต่ว่าสามารถบริจาคได้เพื่อเป็นการบำรุงนะคะ บำรุงรักษาที่นี่นั่นเอง แล้วก็แคมปิ้งที่เนี่ย รู้สึกว่าจะเสียค่าใช้จ่ายประมาณไม่เยอะค่ะ ประมาณไม่กี่ดอลนั่นเองนะคะ แต่ว่าแคมปิ้งบริเวณเนี้ยเขาจะแบบไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำให้ ไม่มีไฟให้นะคะ ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำ อันนี้คือบริเวณเขื่อนนะคะ เป็นเขื่อนนะคะ ถ้าแคมปิ้งไม่มีน้ำ ไม่มีไฟให้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ ตามรถบ้านเขาก็จะมีเป็นแบตเตอรี่ให้อยู่แล้ว มีน้ำอยู่แล้วนะคะ ที่นี่มีเป็นห้องน้ำให้ค่ะ มีเป็นห้องน้ำให้แยกหญิงแยกชาย แล้วก็บ่อน้ำร้อนตรงเนี้ยเขาก็จะมีเป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำให้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในค่ะนะคะ ข้างนอกเขาก็จะเขียนไว้เลยว่าห้ามอะไรบ้างนะคะ เราก็ปฏิบัติตามกฎแบบนี้เลย ห้ามนำสัตว์เลี้ยง ห้ามแบบพกแอลกอฮอล์ ห้ามพกขวดแก้วต่างๆนะคะ แต่จะบอกไว้ก่อนว่าข้างในเนื่องจากว่ามีผู้ใช้บริการค่อนข้างเยอะจะเก็บบรรยากาศมาได้แบบไม่ค่อยได้เยอะนะคะ เพราะว่าเกรงใจกลัวจะติดท่านอื่น จะแยกเป็น2บ่อนะคะ บ่อเล็กตรงนี้จะเป็นบ่อที่แบบค่อนข้างตื้น เด็กๆคือนั่งได้เลย ส่วนอีกบ่อหนึ่งบ่อใหญ่อันนั้นจะค่อนข้างลึกค่ะ ถามว่าน้ำอุ่นขนาดไหนก็คือมันจะมีเป็น2ระดับด้วยกัน ถ้าด้านขวาจะแบบอุ่นกำลังพอดีสามารถนั่งแช่ได้ ส่วนด้านซ้ายจะค่อนข้างร้อนเลยค่ะ เราแช่ที่นี่ประมาณแบบ1ชั่วโมง จริงๆเขาบอกว่าห้ามแช่เกิน1ชั่วโมงนะ แต่ว่าพอแช่มันแล้วพอแช่ไปแล้วอะค่ะ มันทำให้แบบหายเหนื่อย จากนั่งรถมาประมาณแบบ5ชั่วโมง เกือบ5ชั่วโมง คือมันหายเหนื่อย มันสบายตัวจริงๆค่ะนะคะ ก็เลยแบบแช่นานนิดนึง เขาก็จะมีนาฬิกาไว้ให้ด้วยนะว่าแบบห้ามแช่เกินเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ต้องแบบมีเพื่อน มีคนอื่นมาดูแลด้วย เพื่อป้องกันแบบอุบัติเหตุ หรือว่าบางคนแบบสุขภาพไม่แข็งแรงนั่นเองนะคะ นี่คือเราออกมาแล้วนะคะ ก็เลยเก็บบรรยากาศบริเวณแคมปิ้งรอบๆมาให้ดูค่ะ อันนี้คือขนาดเป็นวันปกตินะคะ รถบ้านแคมปิ้งต่างๆ เขายังแบบมาเต็มเลยค่ะ ที่นี่คือเต็มเลยนะ คนออสเตรเลียส่วนใหญ่เขาชอบแคมปิ้งเขาชอบแบบรถบ้านอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะได้มาแคมปิ้งที่นี่นะคะ ก็เลยแบบมา survey ถือว่าเป็นการ survey ดูบรรยากาศคร่าวๆนะคะ ถ้ามีโอกาสได้มาแถวนี้นะคะ เดี๋ยววันหลังจะ พาไปเก็บบรรยากาศอีกจุดหนึ่ง บ่อน้ำร้อนอีกจุดหนึ่งให้นะคะ จะได้แบบเอามาฝากกัน อันนี้คือทางกลับบ้าน และทุกคนในที่สุดก็ได้เจอรถขนฝ้ายแล้วค่ะ ก้อนฝ้ายตัวนี้เลยที่เป็นสาเหตุทำให้สองข้างทางมีเป็นฝ้ายขาวกรุเหมือนหิมะนะคะ เห็นไหม คือก้อนใหญ่มากๆค่ะ อันนี้เขาก็จะขนเข้าไปสู่ที่โรงงานนะคะ ก็จะมีโรงงานใหญ่รับแบบผลิตเป็น cotton เพื่อแบบกลั่นกรองผลิตต่างๆนั่นเองนะคะ มันก็จะแบบปลิวทั้งสองข้างตลอดเวลาที่เขาขับรถเลย แล้วเราขับรถมาอีกนิดนึงอ่ะ เจอ traffic เจอรถติดค่ะอ้อไม่ใช่รถติดนะคะ เจอวัวติดค่ะ เนื่องจากว่าที่เนี่ยเขาจะเป็นฟาร์ม เป็นออกแนวแบบ country นิดนึงนะคะ เขาก็จะมีเป็นฟาร์มวัวอะไรประมาณเนี้ย ถ้าตรงนี้เขาก็จะมีป้ายบอกให้เลยว่าให้ขับรถช้าๆระมัดระวัง เพราะว่าจะมีฝูงวัวข้ามถนนเป็นประจำนี่เห็นไหม แล้วน้องคือ slow life กันมากๆค่ะ คือน้องไม่กลัวรถเลย คนขับรถต่างหากที่แบบต้องกลัวต้องแบบคอยระมัดระวัง เพราะว่าถ้าไปชนนี่คือคุณผิดกฎหมายนะคะ คุณผิดกฎหมายเนาะ อันนี้คือรถทุกคันต้องหยุดต้องให้น้องเดินข้ามแบบนี้เลย น้องก็จะแบบเดินช้าๆมองซ้ายมองขวาอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็จะมีคนเฝ้าวัวด้วยนะคะ เขาไม่ได้ให้วัวแบบอยู่แบบไม่มีใครดูแลเขามีคนเฝ้าด้วยนะคะ เห็นไหมที่แบบจอดรถจอดมอเตอร์ไซค์นั่นคือคนเฝ้านะคะ คนเฝ้าตรงนี้อาจจะไม่ใช่เจ้าของวัวก็ได้ เขาอาจจะแบบรับจ้างมาอีกทีนึงก็ได้นะคะ อันนี้แฟนบอกมาว่าแบบเขาจะมีอาชีพที่แบบคอยดูแลวัวตรงนี้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นทั้งเจ้าของแล้วก็ไม่ใช่เจ้าของก็ได้นะคะ นี่คือเราผ่านพ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนคอยติดตามนะคะ คือจะบอกว่าคลิปดองไว้เยอะมากๆ ในสต็อกคือคลิปเยอะมากๆ แต่ไม่มีเวลาตัดเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอ้อลืมบอกไปขอบคุณสำหรับการติดตามที่เพิ่มขึ้นมากๆนะคะ